สะเดาะเคราะห์
อ๋อ
ครับ
นี่ก็กำลังขึ้นไปนะครับในการขึ้นไปหา ปู่คำแสนนะครับโหเขา นี่พี่ผู้ช่วยนี่เก็กวาดทุกวันนะครับ เป็นลานขึ้นอย่างสวยเลย
ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน
ฝนตกเมื่อคืนแล้วพี่นอนตรงไหนพี่
รั่วหมดนั่งอยู่ทั้งคืนกับปู
<laughs> นั่งอยู่ทั้งคืนกับปู่ นั่งอยู่ข้างในก็เนี่ยนะครับก็ตอนที่มาวันนั้นก็ไม่ได้ สะอาดสะอ้านอะไรนะครับก็ เอาโอ้ผมนึกว่าเขาจะตะเขาจะนี่ตรงนี้ นะครับ ปู่ก็นั่งอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูปู่ก่อนนะครับว่ามีตัวเลขอะไรให้หรือเปล่าครับ ทางเดินมานะครับ นิกกี้ โอ้ นี่ครับ ก็จะจุดทิ้งไว้ขึ้นดำอะ เผื่อคนมองเห็นเป็นตัวเลขนะแล้วผมก็มาส่องส่องไว้ให้ดูไปงั้นเลยครับ ก็ จุด ตั้งแต่วันมา อืมดอกไม้ลูกศิษย์ ลูกหาคงจะมา เยี่ยมหาปู่ครับ เป็นช่วง ถ้ำนะครับแต่ว่า ก็จะนั่ง ถ่ายทำหมดเด็กจุ่มเกียง หนึ่งสามเจ็ดป่ะ หนึ่งสามเจ็ด สามสอง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้า หนึ่งสามเจ็ดหรือหนึ่งสามเก้า
อืม อืมสาม
หนึ่งสามเจ็ด
อืม
นะครับดูจากนี้ครับหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็ หกสี่นะครับแล้วก็ สามสองนะครับหกสี่สามสองนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
เน้น เน้นสามสอง เน้นสามสองนะครับ เน้นสามสองสามสองนี่ พี่ช่วยได้กี่ใบแล้ว
ไม่ได้เลย
นี่ออย ออยออยเด่นตัวนี้
อันนี้เลยจ้ะเน้นกลมๆเน้นๆไว้
เออ เออนี่ อืม
นะครับ
แต่ก็อันนี้ก็แบ่งจริงปีตัวพัง
แบ่งแบ่ง
อ่าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
แบ่งซื้อด้วยแบ่งซื้อด้วยจับ
ก็จึงบานเออ สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเอออ่านี่นะ
จับไขว้คู่ซื้อ อืม
อืม อันนี้อย่าอันเลยอืม
อ่านหอยกระเบิด
อืมอันนี้นี่ นี่
อืม
อืม
นะครับอ่ะนะครับก็ ลองพิจารณากันดูถึงตัวเลขของปู่คำแสนนะครับวันนี้นะครับที่เดินทางมาอย่างยากลำบากครับ หินโคตรหินนี่
อืม อืม
เอ้ยจะถึงนี่ตรงนี้นิดเดียวทำไมมันพากันเอาหินเอาอะไรไปทุบใส่เป็นถนนให้ดีๆ
เขาจะใส่ดินเองเขาจะใส่ดินเอง
ให้มันกระลุกกระเละ เออมันกระลุกกระเละ
ก็
เข้ายากเลย
เอาเอาที่ใครจริงๆอยากมาหาเจอปูก็ต้องทน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วจะใครจะมา
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ใครจะมาไปช่วย
พรุ่งนี้
มาก็ไปเจอแล้ว
มาไม่เจอแล้วครับพรุ่งนี้กลับแล้วครับ
พรุ่งนี้กลับแล้วแต่ว่าเราจะมีมาทำพิธีอะไรที่นี่แน่นอนนะเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ที่เรา
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
สำนักอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ทำเป็นที่สำนักอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีการมาทำพิธีทำอะไรที่นี่อาจจะมาทำเกี่ยวกับ
ครับ พึ่ง
สีผึ้งเกี่ยวกับน้ำหอมรันจวนที่เรากำลังจะ
อืม อ่าเรา จะมา
อ่า
ทำพิธีปลุกเสกที่นี่อ่าหมดเถอะนะหมดเสกนะเพราะบ้านมีบ้านกำลัง
อืม
สมาธิ
มันได้สมาธิเงียบ
เออเวสงัด
ไม่มีคนเข้านะเพราะว่าวันวันที่ปลุกเสกจริงก็คงจะไม่ให้ใครเข้ามาเลยนะครับนอกจาก
นะฮะ
ครับ
ลูกศิษย์นะเพราะต้องเราต้องอ่าปิดถนนเพื่อปิด
นะฮะ
ปิดทางเข้ามาเลยนะปิดทางเข้าก็จะให้อ่า
ครับปิดทางเข้า ครับ ทหาร
ทหารทหาร ที่มา
ดูแลปู
ปิด มาดูแลปู่นะครับเขาจะมีนะครับก็วันนั้นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ปู่ให้แล้วนะครับก็หลายๆคนก็เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้
เออก็ឲ្យមានជោគមានលាភឲ្យគេត្រូវលេខត្រូវเบอร์បើថា
อืม
អឺមានដួងមានអីក៏លងទិញមើលទៅអឺ
อืม
គឺដល់ មានវាសនា
อืม
អឺ
นะครับก็ให้ทุกคนนะครับก็มีโชคมีลาภนะครับก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนร่ำรวยกับ
อืม
ตัวเลขที่เห็นและตัวเลขที่ตัวเองชื่นชอบด้วยนะ ไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะ ชอบตามเราบางคนก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าวันนี้เดินทางมาตามเลขให้แล้วครับกับปู่คำแสนนะครับช่วงนี้โค้งสุดท้ายสุดๆครับสวัสดีครับ
อืม เออ
มาเคยตั้งลังเลยเนาะ
อืม